เสียดายบ่เสียดายแต่มันเน่าไปเลย
เสียดายเด้
โอ้บี
สบายดีป่ะลุงสบายดีถึงหมองทุกบอนบ่พอกับซ่องน้องออนคือเก่าป่ะลุง
ตัวตัวเตี้ยๆนะ อาเขียด ว้าว
นี่นี่นี่มันบ่ได้เน่านี่ลอง
แต่มันเน่าบ่
อ๋อ
น้อง
มันใกล้น้ำแล้วมันเน่าเนาะ
แม่ดินมันตื้นตลอด
อืมเห็ดเพาะป่ะลุงเอ้ย มันน่ะผู้ เห็ดเพาะบ่เลยป่ะลุงเลยนะ แต่ว่ามันเน่า
เน่า เห็ดเพาะเน่า
อืม มันใกล้น้ำแล้วมันเน่า
ตัวนี้บ่เน่า
โอ้พากันลุยหาเห็ดเพาะ
ครับ สบายดีพี่น้องกับสบายดี
ฮอดมาได้ยกทีมงานมาเลยปะลุงเอ้ย
บอน เอฟ ซี ทุกท่าน
ยกทีมงานมาฮะมาเลยผู้ทางน้อง แพตตี้น้องแนนผู้
แม่น มาครบทีมเลยพี่น้อง
อืม พากันมาลุยคุดจิโร่แต่ว่าพอเฮ็ดเพาะปะลุงเอ้ย
หาคุดกิโลแต่มาพอเฮ็ดหอพี่น้องฮะ อืมอะไรให้จิ้ม
เฮ็ดเพาะก็โคตรร้ายแต่ว่ามันเน่ามันไก่น้ำ
อ๋อมันแตก
เนี่ยมันเน่าปะลุงเอ้ย เนี่ย นี่นี่มิวดอกนี่มิว
มันใกล้น้ำเนาะเขามันบอกใกล้น้ำเลยเออสีดอกมะนาว
นี่นี่ นี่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  เกี่ยวเฮ็ดเกี่ยวมาเกี่ยวเฮ็ดพอเฒ่าเนาะแค่โน่นแล้วเจ้า
คอยบ่คอยเอาเราบริษัทได้คอยนะ
บ่
คอยบริมาข้องเขาว่าท่าน
ผู้พากันขุดจิโร่ มามันนี่สองสี่หกแปดคน แปดคนไปเลยปะลูกเอ้ย <laughs> จะเป็นตัวใหญ่ มันมีอยู่คุยมันนี่มันคุยน้อย คุยน้อยตัวน้อย ต้องคุยกับมีทีมงานเนาะ มาคูดอยู่ทางหน้าน้องแนนพี่ปะลุงเอ้ย แดดโพดโพดแต่ว่าค่ำได้แต่ว่ายังแดดอยู่ โอ้พากันงาด
มันหุ่มเลย ลูกที่หน่อยใช่ปะ
แต่ละคนคุยไปคุยมัน
ใช่สิตัวหน่อยมั้ง
อากอยว่าสันฟังเสียงค่ะนะ โอ้อากอยอาแกง มีเบิร์ด
อาก้อยทางอาแกง อ้าวแล้วที่หลอกไปหาไปใช่
โยกกองทัพมาไปเลย
อะไร อากู
พูดอากอยอาแกงอากุย มีครบสุด
กูมันบักรักหลอก
พูดแรกเลิกก็ต้นน้อยๆบ่
อากู ขอลาเมื่อก่อนเด้อ
คุยมันน้อยได้นะนี่นะ เราไปนำกันเลยเลยไปลงเลย โอ้ย เหือแตะเหือแต้นไปลงเลยแดดแห้ง ค่ำแต่ยังแดดแห้งอยู่ โอ้ยจิหลอกเขาบ่มี โตท่อยัง สิพากันเลาะไปทางไหน พากันเลาะไปทางไหน ขึ้นท้องพุ ขึ้นท้องอีกบ่นี่ ปาด เอามีหอยควายจิหล่อ <laughs> เดี๋ยวจักโตแหละแพตตี้ บ่ ขุดเทิงอยู่จิหล่อนะ เทิง เดี๋ยวจักโตเลยหนังซ้ายเกิบสิขาดเลยนะ ซ้ายเกิบสิรุดเลยนะ เดี๋ยวจักโตเลยโตนะ ถามกับบ่ปากโตคือขี้คุยได้ เดี๋ยวลายหอดสิบโตแล้วบ่ เออเราให้เพาะน่ะบ่แม่นคุจิรอน <laughs> โอเค ได้จักดอก ไปกำหนึ่ง เถ่าแล้วจัก เพราะผัวบ่มักของเถ่าพ่อแต่ของเถ่าได้ฮะ แน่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  โอ้เลือกเอาแต่ดอกหนุ่มมันอีก
เห็นแต่ดอกเงินหันดา
<laughs> แม่นใช่ป่ะ แน่แน่ แกเอาง่าบัดอันเน่าซ้ำ อุ้ยมีแต่ว่าบ่พอหรอกเถ่าแกเอามาผัดเน่า อืม บ่มักของเถ่าแต่มักของเน่าแล้วขนาดนี้ โอ้ย พี่หล่อก็ยังบ่ทันได้พ่อขัวพ่อป่นซ้ำบ่ลงเอ้ย ควรบ่อยากมี แดดก็แดดเลิกก็เลิก โฮมอยู่นี่เลย ควายจิรอนะมายุ่มอยู่นี่เนาะ ป้า
ขอลายเซ็นโอ้
ทางในน่ะแตกแตนปะลงเอ้ย
เออน้อง มาก่อนก็สาวออนเมาเมาเมาอ่ะ
บุกจะเหลือแตกเหลือแตนปะลงเอ้ย
นี่โตทำนี่ทำนี่ จากประเทศได้ขอเบิ่งลายเซ็นเจ้าแน่
โอ้ยทางในน่ะแตกแตนเบิดลุยกับแม่ตาให้กว่าโกนเฮ็ดปวก
ว้า สุดท้ายมันอยาก
มันมันอยู่กกมักตะกบเด้ปะลมก็เลยโต ใหญ่แน่ ป้าดเบิ่งทางใน ทางผู้แห่งกระมุนเบิดให้ก็กวาดหาเห็ดปวกพู
ขอลายเซ็นแน่
โอ้ เหือแตะเหือแต้นตอนนี้
เออ เออ
ชุบนฮะก็มาบุกน้ำลัง บ่พากันถ่ายคลิปอีกได้เดี๋ยวสาวกับหลานพากันลุยขุดจิหลอยโตใหญ่
เออ
ก้นโคตรขาวขาว
นี่ทำไม่ได้ครัวไปกินละเธอหนึ่งกินมันท้องจะออกน้ำอีกบ้าโธ่กินแล้วบดบ่จังบ่อิ่ม
ไปหลักกินน้ำเขาเจ้าบ่ อืม
ขนาดกินน้ำพระเจ้ายังกินบ่เบิดกินยังกินบ่อิ่ม
โอ้
เสียมกะร้อน
ว่าสิหลักห้ามทุกน้ำเขาเจ้ามาอยู่ได
โย
โอ้นี่สิหามตุกน้ำเขาจะเอามานำผู้
แตงแดงแตง
ตายแล้วนะในเถื่อนาบริกินแล้ว
เสียมกะร้อน รถไหมน้ำแข็งน่ะนะ
บ่มีเด้
บ้า
มาหาเบิ่ง
มาจุดบ่
สบายดีป่ะลูก
น้องแนน น้องแนนมากับน้องแคทนะ
โตใหญ่บ่ ใส่ขวดนี่น่ะ
<laughs> คนบ่มานขนาดนี้นะ
โตท้อยขี้จาน
เขาได้นะมีโต๊ะซ้ำนี่มือนี่มือนะสาว
แม่น บ่ได้รุด
<laughs>
อ้วนก็อ้วนซ้ำ
คนบ่มานขนาดนี้นะ
อ้วนอ้วนนะซ้ำซ้ำหมูตอน
อลีบ่ได้ปัด
ซ้ำหมูกินหัวอาหาร
ปัดโต๊ะขาว
ตัวเดียวกินหอสามมื้อ
น่ะ มึงจะใส่ให้บ่
ๆบ่อะไรมันบ่ขาว
เอาเลย น้องอ้อยเราขี้โกงกัน นี่นี่ว่าสันเดมาเพราะว่ากลับคืน โอ
โคตรขาวเลย
้
เอ
บ่
อ
นั่นนั่นบ่ซะ ทีมงานเฮาโอ้ย
อืม
ไปพวกคุณลูก
ลุยไปลุยเลยพี่น้อง
ลุยต่อไปลง ไอ้บ่เอามาเบิ่งดู ไข่ดูฮะไข่ได้เยอะ สั่นๆซะก่อนจะไข่ สองไอ้น้องสั่นลงสั่นลง โอ้พอขู่อ่ะโอ้ได้หลายเติบได้นี่นะ อือ
เก่ง
ฟ้า เดี๋ยวจักดอก สามดอก เฮ็ดเพาะเอาซะ
ห้อยเขาจะเอาอยู่แตกแป้นเบิด บ่แม่นห้อยเฮาได้
บ่แม่นห้อย
เฮ็ดเพาะมันย่านคนมันดิบลงแล้ว <laughs> หาเท่าไรเสมอวานนี่นะ
ฮู้เจ้าฮู้
ได้ง่าย
เขาไปฮู้
เออ
ฮู้นั่นเด้น่ะบน
เฮ็ดพอเถาจังอันนี้
เขาได้เห็นก่อนหมู่
ฮะ
เฮ็ดพอเถาไปจัง
อยากเนี่ยเบิ่งก่อน
รูปมันก็เห็นแหละค่ะมันขาวๆมันก็บ่เถา คือบ่เถาดอกค่ะ
ของจริงบ่มีการเท้า เอ้า
แน่เน่าทั้งเถาทั้งเน่า
ของจริง พวกว่าพวกว่าบ่เฒ่าจับบัดเคละ
โอ้ย
ตกใจ
เออสงสัยมัน
อันนี้เป็นหน้าเหือเขาเจ้าปรุงเลยเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด
สงสัยมันอยากให้มีแต่ซอง
โคตรพวกใหญ่
เขาเจ้าบ่ได้ดำ
อ่อน
หึ
สงสัยมันอยากให้มีซองไข่
อืม
บ่สาว
เฮ้ยน้องอ้อยได้บ่พอเครื่องกระตุก ให้ก็คือบ่คุดว่าซั่น
อะไร
<laughs> กิโลเฮานะแนมก็ซอด โอ้ยสิออก กู แต่จิเราปีกสองโต
มัน
งานปลู กิโลเฮา สองคนปลู สองคนกับน้องอ้อยของน้องอ้อยนะอืมตายเบิดเอาใส่กระตุก มันแหละขี่มันถือขี่มันของเฮานะมันอยู่ตัวขาวๆขุดเนื้อขมตะกบอยู่ตัวขาวๆกดต้นโตน สิพากันเลาะเมื่อเลยแหละปะลุงปานนี้ คำเลย
เป็นหยัง เราบอกท่านหน้าก็ที่มากินทะลุ
ไปย่างย่างไปเมื่อ คำมืดแล้ว จีเหล่าก็ได้พ่อปนไผ่ปนมันไผ่บ่พ่อปนก็ใส่น้ำได้หลาย
บ่เพี้ยหัวมาอัน
จ้ายังค่ารถหูอายุ
หมูทอด
ไม่ได้ยังหลอดหัวมาได้บ่
มันหลอดหัวบ่ได้
ไปเมื่อไปเมื่อ
เดียวกูบ่ได้อยู่นะ
มีโถ
โอ้ทีมงานเฮาพากันเมื่อเลย มาฮอนนี่ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอ้อนในเด้อปะลุงพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี